สวัสดีค่ะ ผู้ชมทุกท่าน คลิปนี้ป้าเจนจะพาทำชุดเอี้ยมนะคะ ชุดเอี้ยมคอวีค่ะ ผ้าที่ใช้นั่นจะเป็นผ้าขาวม้านะคะ ใช้ผ้าขาวม้าผืนใหญ่1ผืนค่ะ ความกว้างของผ้าขาวม้าก็คือ34นิ้วนะคะ ส่วนความยาวก็คือ74นิ้วค่ะ ผ้าขาวม้าของเราจะต้องวางประกบกันก่อนตัดนะคะ อันนี้ก็คือจะตัดแยกชิ้นส่วนออกมาจะได้ลักษณะนี้ค่ะ ชิ้นส่วนนี้ก็คือกระเป๋านะคะ ชิ้นส่วนเล็กๆนี้ด้านริมนี้ป้าเจนก็จะตัดมาเป็นสาบคอเสื้อค่ะ ผ้าส่วนชิ้นที่เหลือนี้ก็จะเป็นตัดเทปกุ้นนะคะ ชิ้นส่วนนี้ก็จะเป็นชิ้นส่วนของตัวเสื้อค่ะ ความกว้างก็คือ25นิ้วนะคะ ส่วนความยาวก็คือ37นิ้วค่ะ เราจะพับทบครึ่งแล้วก็จะแบ่งผ้าออกเป็น4ชิ้นค่ะ นี่ค่ะก็จะตัดแบ่งครึ่งไปเลยค่ะ ก็จะได้ผ้า4ชิ้นนะคะ ผ้าของเรานี้จะวางประกบกันนะคะ ก็คือจะทบประกบกันก่อนตัดค่ะ ลายผ้าขาวม้านี้เขาจะทอมาไม่เหมือนกันนะคะ ซ้ายขวาค่ะ ก็จะดึงผ้าชิ้นกลางออกมานะคะ เพื่อที่จะแยกชิ้นให้เป็นคู่กันนะคะ พอเราดึงออกมาเราก็จะวางผ้าด้านถูกประกบกันนะคะ นี่ค่ะก็จะแยกชิ้นส่วนประกบกัน2คู่ซ้อนกันขึ้นอย่างนี้นะคะ ด้านบนนี้จะเป็นชิ้นด้านหน้าค่ะ คู่บนนี้จะเป็นชิ้นด้านหน้านะคะ คู่ด้านล่างนี้ป้าเจนจะให้เป็นชิ้นด้านหลังค่ะ เนื่องจากว่าผ้าชิ้นด้านหลังมีตำหนิหน่อยนึงค่ะ เขาจะทอมาลายไม่เหมือนกันนะคะ วัดจากริมผ้าลงมา10นิ้วค่ะ ตรงส่วนนี้จะเป็นเส้นอกและก็ส่วนที่จะโค้งวงแขนนะคะ วัดลงมา10นิ้วเท่าๆกันทั้งด้านบนด้านล่างนะคะ แล้วก็ขีดเส้นตรงไว้ก่อนเลยค่ะ วาดมาร์คคอเสื้อเลยค่ะ วัดลงมา8นิ้วนะคะ แล้วก็วัดเข้าไป4นิ้วครึ่งค่ะ แล้วก็ขีดเป็นเส้นตรงนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นรูปคอวีของเสื้อเรานะคะ วัดเข้าไป2นิ้วครึ่งค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นไหล่นะคะ ลดไหล่ลงครึ่งนิ้วค่ะ ขีดเป็นเส้นตรงไว้ก่อนค่ะ ตรงส่วนนี้จะเป็นรอบอกนะคะ วัดเข้าไป11นิ้วค่ะ แล้วก็จะขีดเส้นตั้งฉากโค้งวงแขนนะคะ นี่ค่ะ ก็จะโค้งวงแขนไปหาตรงจุดที่เราวัดไป11นิ้วนะคะ วัดเข้ามาอีกครึ่งนิ้วนะคะ แล้วก็จะโค้งเป็นวงแขนด้านหน้าค่ะ ส่วนด้านข้างนี้เราก็จะวาดเส้นโค้งออกไปหาปลายชุดเลยนะคะ ตัดตามมาร์กด้านนอกก่อนเลยค่ะ ชิ้นบนนี้จะเป็นชิ้นด้านหน้านะคะ เราจะดึงออกเป็นคู่ๆนะคะ ชิ้น ด้านล่างนี้ก็จะเป็นชิ้นด้านหลังค่ะ ดึงชิ้นด้านหลังออกไปเลยนะคะ แล้วก็จะตัดมุมโค้งเล็กๆนี้ก็จะเป็นชิ้นด้านหน้าค่ะ ชิ้นด้านหน้าจะโค้งกว่าด้านหลังเล็กน้อยนะคะ ผ้าที่เหลือก็จะนำมาต่อกันตัดเป็นเทปกุ้นนะคะ เทปกุ้นนี้จะตัดผ้าทางเฉลียงความกว้าง3เซนครึ่งค่ะ แล้วก็จะนำมาต่อความยาวกันเอานะคะ ชิ้นส่วนนี้ก็จะเป็นกระเป๋าเสื้อค่ะ กระเป๋าเสื้อนี้ตัดความกว้าง7นิ้วนะคะ ความยาว8นิ้วค่ะ กระเป๋าจะไม่ใหญ่มากนะคะ ถ้าผู้ชมชอบกระเป๋าเล็กใหญ่ตัดได้ตามชอบค่ะ ตรงมุมกระเป๋าด้านล่างนี้จะทำเป็นลักษณะโค้งนะคะ ก็คือวัดเข้ามาจากมุมฉากข้างละ2นิ้วค่ะ แล้วก็ขีดโค้งเลยค่ะ ตรงก้นกระเป๋านี้ก็จะเป็นมุมลักษณะโค้งเล็กน้อยนะคะ เพื่อความสวยงามค่ะ ชิ้นส่วนเล็กๆนี้ก็จะเป็นสาบเสื้อนะคะ ป้าเจนจะตัดทางด้านริมผ้ามาค่ะ ก็จะได้ไม่ต้องนำไปโค้งอีกนะคะ เป็นริมผ้านะคะ ตัดความกว้าง2เซนติเมตรค่ะ เรามาดูวิธีเย็บกันเลยค่ะ ชิ้นแรกนี้ป้าเจนก็จะเย็บไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือจะเย็บด้านอกเป็นตะเข็บคู่นะคะ คอวีตะเข็บคู่ด้านอกก็คือเราจะเป็นลูกเล่นของชุดเอี้ยมนะคะ ก็คือจะเย็บเป็นตะเข็บคู่ คอเสื้อก็จะเป็นตะเข็บคู่ อกก็จะเป็นตะเข็บคู่ค่ะ วางผ้าเหลื่อมกัน1เซนติเมตรแล้วก็จะพับทบมาแล้วก็จะเย็บตามริมผ้าตรงลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะก็จะเย็บริมผ้าตรงยาวลงไปเลยนะคะ ทีนี้เราก็จะมาล้มตะเข็บค่ะ นี่ค่ะตะเข็บจะล้มเพื่อที่จะทับปิดรอยที่เราเย็บไว้นะคะ ก็จะล้มตะเข็บเป็นเส้นตรงลงไปนะคะ ห่างริมประมาณมิลครึ่งค่ะ ต่อไปก็จะเย็บเป็นเส้นคู่นะคะ ให้เป็นตะเข็บคู่ค่ะ ป้าเจนก็จะเล็งตรงริมตีนผีนี้นะคะ ริมตีนผีนี้จะให้ตรงกับเส้นแรกที่เราเย็บไว้ค่ะ แล้วก็จะเล็งยาวเย็บยาวไปเลยนะคะ เพื่อที่ว่าจะให้ตะเข็บของเราความกว้างสม่ำเสมอค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาเย็บสาบคอเสื้อกันค่ะ สาบคอเสื้อก็คือผ้าชิ้นเล็กๆที่เราตัดมากว้าง2เซนติเมตรนะคะ ตรงนี้จะเป็นด้านริมผ้าค่ะ ป้าเจนก็จะพาทำสาบเสื้อแบบวิธีของป้าเจนแบบง่ายๆนี้เลยนะคะ ก็คือก็จะได้ประหยัดผ้าด้วยนะคะ ก็คือตัดด้านริมออกมาเล็กๆ2เซนติเมตรค่ะ ความกว้าง พับสาบเสื้อทบครึ่งค่ะ เราจะเย็บด้านในของลายผ้านะคะ เนื่องจากลายผ้าเหมือนกันป้าเจนก็เลยจะขีดมาร์คให้ผู้ชมดูนะคะ ว่าเป็นผ้าชิ้นด้านในค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะวางสาบเสื้อของเราทบนะคะ แล้วก็จะมาวางทาบกับคอเสื้ออย่างนี้เลยค่ะ ก็จะจุดมาร์กตรงกึ่งกลางคอเสื้อตรงที่เป็นรูปตัว V เลยค่ะ ตรงกึ่งกลางมุม V เลยนะคะ นี่ค่ะ จะขีดด้านบนด้านล่างไว้ของสาบเสื้อนะคะ แล้วก็จะขีดเป็นเส้นตรงค่ะ ก็จะนำมาเย็บต่อกันเข้านะคะ ก็จะเย็บตามเส้นตรงที่เราขีดไว้นี้เลยค่ะ เย็บเสร็จแล้วก็จะตัดออกให้ห่างจากเส้นประมาณ7มิลนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้เป็นมุมแหลมรูปตัว V แล้วนะคะ เราก็จะตัดเล็มริมผ้าให้เสมอกันค่ะ ค่ะเราก็จะนำมาวางทาบกับคอเสื้อเลยนะคะ เราจะเย็บด้านนอกของคอเสื้อค่ะเราจะวางผ้าด้านถูกประกบกันนะคะ ตรงมุมบนที่เราต่อตะเข็บเส้นคู่ไว้นี้นะคะ ริมผ้าจะไม่ค่อยเสมอกันค่ะ เนื่องจากว่าเราพับทบผ้าต่อ2ชิ้นนะคะ นี่ค่ะตรงจุดนี้นี่นะคะเดี๋ยวป้าเจนจะเน้นย้ำให้ผู้ชมดูนะคะ นี่ค่ะตรงจุดนี้จะไม่เสมอกันนะคะ ฉะนั้นเราจึงจะต้องวางสาบคอเสื้อของเราให้ลึกลงไปนิดหน่อยค่ะ ก็คือ ตรงริมนี้จะไม่เสมอกันนะคะจะดึงสาบคอเสื้อของเราให้ลึกลงไปเล็กน้อยค่ะ เพื่อที่ว่าเราจะได้เย็บไม่ตกริมตรงนี้นะคะ นี่ค่ะจะเป็นลักษณะนี้เลยค่ะ ทีนี้เราก็จะไล่ผ้าของเราด้านบนนี้เราจะไล่ให้ริมเสมอกันขึ้นมานะคะ ผู้ชมก็ดูตามป้าเจนไปเลยนะคะ นี่ค่ะด้านบนนี้เราก็จะไล่ริมให้เสมอกันเฉพาะด้านล่างนะคะริมจะไม่เท่ากันนะคะเนื่องจากว่าเรากลัวว่าจะเย็บตกริมตรงตะเข็บที่เราเย็บไว้กึ่งกลางอกค่ะ ทีนี้เราก็จะเย็บกึ่งกลางเส้นสาบเสื้อเลยนะคะ เราจะปักเข็มให้ตรงกึ่งกลางของตะเข็บนะคะ ตะเข็บที่เราเย็บเส้นคู่ไว้เราจะปักเข็มตรงกึ่งกลางค่ะ ปักเข็มเสร็จแล้วเราก็จะหักมุมเย็บออกไปนะคะ ก็จะได้เป็นมุมแหลมหรือเป็นมุมรูปตัววีค่ะ นี่ค่ะเล็งกึ่งกลางของสาบเสื้อนะคะแล้วก็เย็บขึ้นไปค่ะ เล็มริมที่แลบนี้ออกไปเลยนะคะ นี่ค่ะก็จะตัดออกไปเลยค่ะ ทีนี้เราก็จะผ่าตรงกึ่งกลางนะคะตรงกึ่งกลางมุมแหลมนะคะผ่าลงไปแต่ว่าจะไม่ให้ตัดโดนเส้นด้ายที่เราเย็บตรงหักมุมนะคะ ตรงที่เราหักมุมไว้จะมีเส้นด้ายค่ะเราจะตัดไม่ให้โดนเส้นด้ายนะคะ พอเราผ่าลงไปทีนี้เราก็จะพลิก สาบเสื้อของเรากลับเข้าไปด้านในค่ะนี่ค่ะก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ ตรงนี้เราจะนำไปรีดก่อนนะก็ได้นะคะแต่เนื่องจากว่าผ้าขาวม้านี้รีดแล้วก็จะเด้งกลับคืนค่ะป้าเจนก็เลยไม่ได้นำไปรีดนะคะ ก็จะเย็บล้มตะเข็บไปเลยค่ะ ก็จะล้มตะเข็บเส้นแรกด้านในก่อนนะคะ ห่างริมเข้ามาประมาณ2 มิลค่ะ พอเราเย็บมาถึงตรงมุมแหลมนะคะ เราก็จะปักเข็มค่ะ ปักเข็มให้กึ่งกลางมุมแหลมนะคะ แล้วก็จะเย็บขึ้นไปค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะได้ตะเข็บเส้นแรกนะคะ ต่อไปก็เราก็จะพลิกกลับมาเย็บด้านนอกเป็นตะเข็บคู่ค่ะ เพื่อที่ว่าเราจะเล็งให้ได้ขนาดความกว้างของตะเข็บเท่าๆกันค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะได้คอวีของเราเป็นตะเข็บคู่แล้วนะคะ นี่ค่ะ ผู้ชมก็ดูไปค่อยๆทำไปนะคะ ป้าเจนก็จะพยายามอธิบายให้ช้าๆนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็จะมาเย็บกระเป๋าเสื้อนะคะ กระเป๋าเสื้อนี้มุมด้านล่างก็จะเป็นลักษณะโค้งค่ะ นี่ค่ะ จะพับทบครึ่งนิ้วแล้วก็พับทบมาอีก1นิ้วนะคะ แล้วก็เย็บปากกระเป๋าก่อนเลยนะคะ ต่อไปก็จะเย็บตรงมุมโค้งนี้นะคะ ให้ห่างริมเข้ามาประมาณครึ่งเซนค่ะ รูดเส้นด้ายให้เป็นลักษณะโค้งเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้มุมโค้งสวยงามค่ะ เราก็จะนำไปรีดก่อนนะคะ กระเป๋าก็รีดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำมาวางให้ balance กันนะคะ นี่ค่ะป้าเจนจะวัดจาก ไหล่เสื้อลงมาประมาณ 20 นิ้วนะคะ ตรงกลางนี้ก็จะวางให้ห่างจากตะเข็บตรงด้านกลางนี้มาประมาณ 2 นิ้วนะคะ ก็จะได้กระเป๋าของเราซ้ายขวาวางให้ balance กันค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะนำไปเย็บนะคะ เย็บกระเป๋าเสร็จแล้วเราก็จะเย็บไหล่เสื้อค่ะ กระเป๋าอีกข้างหนึ่งป้าเจนก็เย็บไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ จะเย็บให้ดูข้างหนึ่งนะคะ เราก็จะเดินเส้นหางริมเล็กๆนะคะ ประมาณ 2 มิลค่ะ เป็นเส้นแรกไปก่อนเลยค่ะ ทีนี้ก็จะมาเดินเส้นตะเข็บคู่นะคะ กระเป๋าเสื้อก็เย็บเสร็จแล้วนะคะ ทั้งสองข้างค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็จะเย็บไหล่เสื้อค่ะ วางผ้าด้านถูกประกบกันนะคะ เย็บห่างริมเข้าไป1 เซนติเมตรค่ะ เย็บไหล่เสื้อเสร็จแล้วก็จะนำไปโพ้งริมนะคะ โพ้งริมมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะเย็บล้มตะเข็บตรงไหล่เสื้อนี้ไปทางด้านหลังตัวเสื้อค่ะ ก็จะล้มตะเข็บเป็นเส้นคู่เช่นเดียวกันนะคะ ล้มตะเข็บไหล่เสื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็จะมากุ้นริมแขนเสื้อค่ะ พับทบเทปนะคะ โชว์ด้านที่ถูกขึ้นค่ะ วางริมให้เสมอกับริมผ้าแขนเสื้อนะคะ แล้วก็ให้เทปด้านหน้ายื่นไปประมาณ1เซนค่ะ วางริมให้เสมอกันแล้วก็เย็บห่างริมประมาณครึ่งเซนติเมตรนะคะ เย็บเสร็จเรียบร้อยแล้วทีนี้เราก็จะมาเล็มริมออกให้เหลือประมาณ 2-3 มิลค่ะ พับเทปของเราเข้าไปด้านในตัวเสื้อนะคะ แล้วก็จะล้มตะเข็บด้านริมห่างริมประมาณ2มิลค่ะ ล้มตะเข็บเส้นแรกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะพลิกออกมาเย็บตะเข็บคู่ด้านนอกนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะเล็งให้ริมตะเข็บของเราห่างกันสม่ำเสมอค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะได้เส้นคู่ตรงโค้งแขนเสื้อของเราสม่ำเสมอนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็จะเย็บตะเข็บข้างค่ะ วางริมผ้าให้เสมอกันแล้วก็เย็บหางริมเข้าไป1เซนติเมตรนะคะ เนื่องจากว่าผ้าขาวม้าที่ใช้นี้จะเป็นผ้าขาวม้าทอมือค่ะ เป็นผ้าฝ้ายผสมโทเลนะคะ ริมผ้านี้จะลุ่ยง่ายมากเลยค่ะ เย็บตะเข็บข้างเสร็จแล้วก็จะนำไปโพ้งริมกันลุ่ยนะคะ ป้าเจนก็โพ้งริมมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็จะพับเย็บชายเสื้อนะคะ จะพับทบ2ทบครึ่งนิ้วค่ะ แล้วก็เย็บโดยรอบค่ะ ชุดเอี้ยมคอวีของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ป้าเจนก็ต้องขอขอบคุณผู้ชมทุกท่านด้วยค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าเจนด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ